สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับ How to Carry นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีแก้เข้าเซิร์ฟ วี ไม่ได้นะครับ แล้วก็ติดโค้ด ห้าสองสี่ นะครับอ๋อมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ คือทุกๆคนแบบมีปัญหากับเรื่องนี้มากเลยนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องนี้นะ เราจะมาบอกวิธีแก้กันวันนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้าไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม setting นะครับสำหรับ setting ต่างๆนะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีเมนูต่างๆให้เลือกนะครับ เราก็กดมาที่คำว่า setting นะครับผม และกดมาที่คำว่า privacy นะครับผม อ่าหนึ่ง สอง สาม นะคำว่า privacy นะครับ ในโทรศัพท์กับในคอมมันก็จะเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราเลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับผม ก็คือจะเจอคำว่าอ่า other setting นะ ก็แปลว่าคือการ setting อื่นๆนะครับ มันจะมีเมนูที่บอกว่า who can invite me to the uh, private server นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น everyone นะครับ ก็คือทุกคนสามารถชวนได้นะ ก็ติ๊กไปนะครับผม ก็คือติ๊กเป็น everyone ทั้ง สี่ เมนูเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันสามารถติ๊กได้ทั้ง สี่อะไรนะครับเลยนะครับผม ก็คือติ๊กให้ครบเลยนะ ตามนั้นนะครับ แล้วสำหรับคนที่มี ไอ ดี ตั้ง ไอ ดี ตั้งอายุใน ไอ ดี ไว้ประมาณไม่เกิน สิบ อายุ สิบสาม นะครับ คือมันจะไม่มีคำว่า everyone ให้กด setting นะครับ ก็วิธีแก้ก็คือเราต้องแอดเพื่อนก่อน แอดเพื่อนก่อนถึงจะเข้าได้นะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นการสมัคร ไอ ดี ใหม่แล้วสมัคร ไอ ดี ที่มีอายุเกิน สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับ จะมีเมนูให้เลือกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่แก้ได้แล้ว แล้วสามารถเข้าเซิร์ฟ วี ไอ พี ได้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับผม แต่ถ้าเข้าไม่ได้อะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกอีกเหมือนกันนะครับ จะได้รู้ปัญหาจะได้หาวิธีแก้อื่นไปกันไปนะครับผม ขอบคุณครับ